เฮ้ยสดใสเหลือเกิน เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมกระตุก Holy shit เดี๋ยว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  มันยังไงฮัลโหลไอ้ไปไป ไปฮัลโหลอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอาละจิบไก่ละแพเราจะไม่ปลอดภัยละ อยู่ดีๆ มีปลามาตอดเฮ้ยอะไรเล่นตั้งนานฮัลโหลเดี๋ยวกันเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งก่อนฮึบฮึบไปไปเร็ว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 ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่ง Wait a minute อันนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าปลาเกยตื้นมานี่มา ไม่ไหวแล้วนะ โอ้นี่อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกว่าปลาดุกชนเขื่อนใช่ไหมใช่ นี่ไอ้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 นี่แน่นี่แน่ อย่าคิดนะว่าจะกินแพของข้าได้ เรียบร้อยฮะ ชาร์กเมาส์ นานี่ มันคืออ๋อจากเกมลับเนี่ยนะ ปาไปแล้วเอามาไว้ในนี้เนี่ยนะฮัลโหลเดี๋ยวกันโอเคในที่สุดเราก็กลับมาสู่ Raft Mechanic อีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่เราไปตีพวกปลาดุกชนเขื่อนไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็อย่างที่เราบอกไว้ในครั้งที่แล้วก็คือเราจะ ทำแปลงเกษตรแห่งแรกที่ลอยน้ำได้นะฮะแห่งแรกของประเทศไทยโอเค แต่ทีนี้เราต้องดูก่อนว่าไอ้พวกปลาดุกชนเขื่อนเนี่ยมันยังอยู่รอบๆเราหรือเปล่าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้คืออยู่ดีๆมันมาแทะแพเล่นเฉยเลยตายละคืออยู่บนแพเราก็ไม่ปลอดภัยแล้วอันนั้นก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหม ขออนุญาตไปเคลียร์ก่อนคือ ไอ้พวกปลาดุกเนี่ยตอนแรกเนี่ย เราเคยเจอมาแล้วใน part แรกใช่ไหมพอรอบนี้คือ มันมาลุมแทะแพกันเลยทีเดียว ฮันแน่มันแอบผสมพันธุ์กันตรงนี้เหรอเดี๋ยวกันเองเป็นหุ่นยนต์มันผสมพันธุ์กันได้ยังไงฮัลโหลเดี๋ยวนี่แน่นี่นี่ อยากกินปลาดุกแล้วกันอยากกินปลาดุกแล้วกันนี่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  โอ้ยตายยากว่ะพวกนี้ อุ้ย component 2เฮ้ยเอาอ่ะ เราว่าเราฟาร์มปลาดุกดีกว่านะเนี่ย <laughs> ปลาดุกดูจะให้ของมีค่าเยอะมากเลย เนี่ยได้ทั้งแผงรองจอแล้วก็ ชิ้นส่วน component โอเคเดี๋ยวเราจะ กลับมาที่แพของเราก่อนเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะ อัปเกรดในส่วนของแปลงเกษตรลอยน้ำยังไงบ้างอันนี้ฮะนี่คือแปลงเกษตรที่เราจะต้องเดี๋ยวเราจะทำเป็นตัวนี้ เราขาดอะไรบ้างเราขาดแค่กาวอย่างเดียวตอนนี้นะฮะซึ่งกาวเราต้องใช้ในส่วนของ นี่หอยกาวเดี๋ยวเราต้องขุดลงใต้น้ำนะฮะเพื่อจะไปเอาสิ่งนี้แต่คงน่าจะทำไม่นานนะแต่ว่าประเด็นคือเราหิวน้ำละเดี๋ยวเราจะกินในนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรากินถอนน้ำมากินกัน แป๊บนึงนะ โอ้ชิต มีน้ำ2 ขวด กินกัน ขออีกขวดนะ สดชื่น โอเคเดี๋ยวก่อนเราจะเริ่มทำอะไรเดี๋ยวเราเอาทำให้ตัวเองแบบ เขาเรียกอะไรนะอยู่ท้องก่อน มายังเลย อู้นี่ไงได้ละ เรียบร้อยได้มาอย่างง่ายดาย ไว้เสร็จ อ้าวเดี๋ยวนะ อ๋อเมื่อกี้ตกได้เป็ดฮัลโหล บ้าบอที่สุดในโลกเอาใหม่ เราต้องได้ปลาวันนี้แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ก็เห็นปลามันว่ายมาแล้วทำไมเราตกได้เป็ดล่ะ คืออะไร ไม่เข้าใจอันนี้นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว no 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 ยังไม่ได้ยังไม่ได้ รอก่อนรอก่อน นี่ไง วู้ได้สักที เราจะไม่กินแบบดิบๆเราจะกินแบบสุกๆปิ้งไป เงี้ย น้ำเสร็จยังไม่เสร็จเลยระหว่างรอเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มหอยดีกว่า ไป หอย นี่ไงเจอแล้ว วิ นอน เจอนอนแล้ว เย่ นอน น่ารักน่ารัก ไปเราจะเอาขึ้นไปด้วย <laughs> เราจะเอานอนไปเลี้ยงด้วย <laughs> แต่ว่าเรายังไม่มีกระดาษนะ เรายังไม่มีกระดาษนะรอไปก่อน งั้นให้น้องเล่นอยู่วันนี้ก่อนละกันแต่เดี๋ยวทุกๆกี่วันวะทุกๆ30วันเดี๋ยวเราต้องเอาน้องลงน้ำนะฮะต้องคอยหยิบน้องขึ้นมาวางตลอดเวลาคือเราต้องคราฟขวานเนี่ยเอาไว้สำหรับหั่นไม้โดยเฉพาะนะเพราะว่าถ้าเราจะ ไปฟาร์มในน้ำเนี่ยก็น่าจะค่อนข้างเสียเวลาระดับหนึ่งเลย อย่างน้อยเราก็ใกล้ฝั่งแล้วเดี๋ยวเราฟาร์มบนฝั่งนี่แหละนะฮะ เดี๋ยวส่วนอุปกรณ์สร้างอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเพราะว่าหลักๆเราก็จะสร้างอะไรก็ตามอยู่บนแพนี่แหละจะ work ไหม เฮ้ยได้เฉยโอเค โอ้ โอเคมาเดี๋ยวเราจะ หั่น โอเค สรุปต้องใช้อุปกรณ์ให้ถูกด้วยนะโอ้โหสมจริงมากเมื่อก่อนเราใช้ค้อนทุบ everything ที่ขวางหน้าใช่ไหมแต่รอบนี้ไม่ได้ละต้องใช้ขวานโอเคคิดว่าน่าจะ ได้ประมาณหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะลองปลูกเขาเรียกว่าไงนะลองทำฟาร์มสักอันหนึ่งแล้วกันอันนี้ใช้ปุ๋ย1มา20แล้วก็กาวอีก1นะฮะอันนี้ลองทำแบบอันแรกดู เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นแบบอันเนี้ยมันน่าจะค่อนข้างใช้พื้นที่เยอะแล้วก็ใช้ไม้เยอะมากนะดูใช้ไม้ตั้ง40เนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราทดลองอันแรกก่อนอ๋อต้องวางวันนี้เหรอจริงอ่ะ เดี๋ยวนะ let me see เดี๋ยวนะ เรามีนั่นอยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เรามีอันนี้อีกอันหนึ่งอยู่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราต้องทำการยืดออกไปอีกหน่อยหนึ่ง ก่อน เอาสัก อันนี้ก็ได้ อันนี้เราทำแบบสาธิตกัน ระบบ farming เนี่ยสามารถเขาเรียกอะไรนะปลูกพืชโดยที่ พึ่งพาตัวเองได้อะไรอย่างงี้ที่เขาว่าบอกไว้โอเค1 2อ๋อนี่ไงแล้วก็ปลูกตามพวกนี้ได้อ๋อต้องใช้น้ำสะอาดด้วยบลูเบอร์รี่เรามีเม็ดไหม เราไม่มีเม็ด นะฮะเราไม่มี อันนี้อ๋อมันจะมีขั้นอีกขั้นหนึ่งก็คือใช้ปุ๋ยเร่งโตก็น่าจะประมาณว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะก็คืออันนี้คือปลูกตามปกติกับปลูกแล้วได้ผลผลิตเร็วขึ้นนะฮะโอเค อันนี้มันฝรั่ง เราเอาไว้ทำเป็นกระสุนปืนนะฮะเอาไว้กินไม่ได้เนาะอันนี้ตามปกติ สับปะรดเรายังไม่มีเมล็ดช่างมันบรอกโคลี่ไม่มีดอกไม้เอาไว้พ่นสีก็ยังไม่จำเป็น ทีนี้ก็จะมีมะเขือเทศกับ red beet ที่จำเป็นอยู่ วัวเรายังไม่เจอนะฮะก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเอ๊ะพับปุยฝ้ายยังไม่จำเป็นตอนนี้นะฮะกล้วยยังไม่มีเนี่ยไอของไอตั้งแต่กล้วยเป็นต้นไปเนี่ย ไอพวกเนี้ย กินแล้วแบบว่าฟื้นได้เยอะเยอะมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพยายามหาไอพวกเนี้ยให้ได้เร็วที่สุดที่จะทำได้เราจะได้อยู่รอด เพราะฉะนั้นณเวลานี้เดี๋ยวเราปลูกมะเขือเทศไปก่อน20 นาทีฮัลโหลนานจังจุดเริ่มต้นของแปลงเกษตรลอยน้ำของเรานะฮะถึงแม้ว่ามันจะช้าหน่อยแต่ก็ น่าจะไปได้อยู่ระหว่างรอทำอะไรครับเดี๋ยวเราฟาร์มแถวนี้แหละนานี่ เกิดแล้วเหรอ โอ้ไวจังเราจะยังไม่ยุ่งกับมันเดี๋ยวเราจะ ทำการอันนี้ก่อนตัดไม้ฮึบฮึบ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอเคถ้าเริ่มทำฟาร์มแปลงเกษตรได้ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะอ่านภารกิจต่อไปว่าเราจะต้องทำอะไรนะเดี๋ยวขอ ฟาร์มไม้เรื่อยๆก่อน น่าจะใช้เวลานิดนึง หลังจากที่เราพอฟาร์มไปได้ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยปรากฏว่าเหมือนจะเห็น สิ่งก่อสร้างบางอย่างที่อยู่ฝั่งตรงนู้นอย่างไกลมากเลยเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ไปทางโน้นดีกว่านะฮะ ที่เราก็อยากรู้แหละว่าฝั่งโน้นมีอะไรเนาะ หวังว่าคนจะไม่มีปลาดุกชนเขื่อนมาแทะแพเรานะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะ ไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวระหว่างทางเดี๋ยวเราจะ เฮ้ย มีแพ ใครก็ไม่รู้แพเอาไว้สำหรับฟาร์มของนั่นเองโอเคเดี๋ยวนะ ไป โอเค อะไรไม่แล้วอันนี้ได้ไปแล้วว่าเราทำอะไรนะถ้าเราสมมติว่าใช้ทีเนี่ย ทำไปแล้วก็ตามนี้เลย นี่แปลแบบเขาเรียกอะไรแปลงเกษตรแบบตีลังกาทำได้ไหม เย้ นี่ไงได้รับน้ำแบบเต็มที่เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยวเราจะฟาร์มในนี้ก่อน เฮ้ยมีบันไดด้วย ใครมาสร้างอะไรไว้แถวนี้ เฮ้ยนี่ไงกล่องอยู่ข้างล่างแต่เดี๋ยว ดูไปดูอ๋อมีกล่องข้างบนกล่องข้างล่างเลยเหรอเฮ้ยเอาอ่ะเราโชคดีละนี่ไงแปลง smoke weed นอสายเขียวเข้ามา ฮะ ไม่มีอะไรเลย จริงอ่ะ ล้างเปล่าเหรอแต่เราเอาจากตรงนี้แล้วกัน อู้ โอเค เรียบร้อย คิดว่าน่า จะหมดแล้วมั้งใช่เนี่ยจบแล้วจบแล้วจบแล้วโอเค ลาก่อย ตูม จมน้ำไปแล้วเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราจะ ปลูกมะเขือเทศอีกสักอันหนึ่งแล้วกัน นี่อันนี้ อันเนี้ยอุ้ยเริ่มโตแล้ว อีกประมาณโอ้ย8 นาที <laughs> นานเกินฮัลโหลอ๋อใช่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรา อ่าน mission ต่อไปเลย อันนี้คือ อ๋อสถานะของเสาอากาศในเวลานี้ก็คือเขาบอกว่า โดนพวกไอหุ่นยนต์พวกเฮบอทพวกเนี้ยทำลายซะเรียบเลย นะพวกอาโพสต่างๆอะไรก็ตามแต่ ก็คือเขาบอกว่า เพื่อปรับปรุงการใช้ scrap wood เนี่ยฉันจำเป็นต้องไปที่ crafting station ที่ดีกว่านี้อ๋อ คือเมื่อกี้ก็คือเนื่องจากว่าเราไปถึงที่สถานีเมื่อกี้นะฮะเขาก็เหมือนกับว่าจดบันทึกเอาไว้ว่า ในเวลานี้ก็คือเสาอากาศไม่สามารถใช้งานได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำการสร้างหุ่น craft bot ขึ้นมา เพื่อเอาไว้สำหรับใช้งานอีกทีนึงแต่ที่แน่ๆคือเราคงต้องฟาร์มหนักมากเพราะถ้าเราไม่มี craft bot ในเวลานี้ก็คือเราจะไม่สามารถสร้างอะไรพัฒนาอย่างอื่นต่อไปได้นะฮะเพราะว่ามันจะมี อุปกรณ์บางส่วนที่ต้องใช้ ไม้อย่างดีนะฮะขอย้ำว่าไม้อย่างดีไม่ใช่เศษไม้ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะฮะ เฮ้ยเอาอีกแล้ว ไหนอีนี่อีปลาดุกชนเขื่อน get over here มานี่มา มานี่มาฮัลโหล แน่แน่ ป๊อต ไอปลาป๊อตเดี๋ยวก่อน นั่นจริงก็เข้ามาไหนบอกว่าไม่มีหุ่นมาตามเราไง มีปลาดุกชนเขื่อนเนี่ยมาไล่แทะแพเราอย่างนี้เนี่ยนะอันนี้คือฉลามอ่ะเนี่ย เฮ้ย ตายแล้ว เวรกรรมคือหน้าตามันไม่เหมือนฉลามเลยมันคือปลาดุกชนเขื่อนนะน่าจะตอนเช้าถ้าน่าจะถึงตอนเช้าถึงจะได้ในส่วนของอะไรนะ มะเขือเทศอันนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราปลูกไว้ฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะทำการปลูก red beet นะฮะ เอาไว้ในนี้แล้วกันโอเค เดี๋ยวมะเขือเทศก็อันนี้เอาไว้จุ่มน้ำอย่างเงี้ยแหละ แสดงว่าฉลามมันจะชอบตี แบบ random เหรอหวังว่าแพเราจะยังคงไม่ถูกโจมตีตอนนี้นะเพราะว่า ถ้ากลับมาไม่ทันนี้คือเสร็จเลย ทีนี้นะภารกิจต่อไปคือเดี๋ยวเราต้องสร้าง craft bot ให้ได้นะฮะแต่ว่า เดี๋ยวเราต้องดูก่อนเพราะหุ่นเนี่ยมันยังเฝ้าอยู่ไหมเพราะว่าหุ่นมันจะ respawn กลับมาเรื่อยๆ เฮ้ยโห เฮ้ยมัน detect ระยะไกลเลยเหรอ นี่นี่นี่ เออเฮ้ย เอาอ่ะ โอเค เรา รู้สึกใช้ขวานนี้ damage น่าจะแรงมากโอเคได้อยู่ได้อยู่นี่ไงครับ bot เฮ้ยนี่ไงเรามีของที่ต้องการแล้วนี่คือสิ่งที่ภารกิจของเราบอกนะก็คือเราต้องสร้าง craft bot แบบทั่วไปก่อน คือเราต้องใช้ที่เนี่ยเป็นสถานที่เอาไว้สำหรับ craft หุ่น แล้ว craft bot อยู่ไหน อ๋อ เฮ้ยมันคลอดออกมาตรงนี้เลยเหรอ โอเค โหใหญ่มากปัญหาคือเดี๋ยวเราจะสร้าง craft bot เอาไว้ตรงไหนดีไม่ให้แบบโดนหุ่นมาตี ยังไงก็ต้องถามนี้แหละ โอเค อะไรอ่ะ craft 20 wood block 1หรออ๋อนี่ไง20อันเลยเหรอ อ๋อนี่ไงเนี่ย โอเค เฮ้ยนี่ไงปืนกาว ปืนเชื่อม แล้วก็ สเปรย์พ่นสีนะนี่ มาแล้ว นี่คือของจาก survival นะฮะเอาแล้ว เราว่าเรามีสิทธิ์รอดแล้ว นะฮะ แต่ตราบใดที่เรา เขาเรียกว่าไงตราบใดที่เรายังสามารถปลูกพืชในน้ำได้อยู่เพราะฉะนั้นก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องในส่วนของหุ่นที่จะเข้ามาโจมตี แปลงผักของเรานะแต่อย่างว่าแหละก็คือถ้าเราปลูกพืชบนดินอ่ะยังไงมันก็จะค่อนข้างสะดวกกว่าอยู่แล้วระดับหนึ่ง แล้วข้ามอ๋อเราก็สร้างไอ้นี่ วิทยุใช่ไหมได้ นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยสร้างบอร์ดได้ ต้องสร้าง metal block ฮัลโหลฮัลโหลทำไม mission มันไม่บอกให้หมด <laughs> บอกแค่ว่าให้เราสร้างไม้อย่างเดียวไม่ยอมบอกว่าให้สร้างเหล็กด้วย บ้าบอที่สุดในโลกเออใช่เดี๋ยวเราอย่างน้อยเดี๋ยวเราสร้าง workbench แถวนี้ด้วยแหละเพราะว่า จะได้สะดวกหน่อยโอเคเดี๋ยวเราจะ เอาวิทยุเนี่ย ไปปักบนแพนะฮะเพื่อความปลอดภัยเพราะเราไม่รู้ว่าพอหุ่นมันจะ spawn เนี่ยมันจะทำลายข้าวของของเราตั้งแต่ของเราเมื่อไหร่นี่แหละเราจะสร้างบนแพนี่แหละเพราะว่ามันจะได้ปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยวมันก็ปักตรงนี้เลย ถ้าหยุดเอ้ยถ้าเราสร้างทุกอย่างบริเวณตรงนี้ ก็น่าจะปลอดภัยเหมือนกันเพราะว่า หุ่นมันว่ายน้ำมาไม่ได้เออ genius เดี๋ยวเราสร้างดิ Send a distress signal โอเคส่งสัญญาณ ว้าว โอเคส่งสัญญาณเรียบร้อยแล้วก็อุ๊ยปลดล็อกของเฮ้ยใบเรือ เฮ้ย อ๋อเนี่ยเหรอ นี่คือใบเรือนะ sail นะฮะก็คือ มันจะช่วยจับ ดักจับลมได้นะฮะแล้วก็ไปยังทิศทางที่เราหันนะฮะ windsock มันจะช่วยเขาเรียกอ๋อต้องมี windsock อันนี้คืออันนี้นะฮะก็คือ พูดง่ายๆว่าเหมือนกับเป็นตัวเข็มทิศลมนะฮะก็คือมันจะบอกได้ว่าลมมันจะหันไปทางทิศทางไหนนะฮะอุ้ยอันนี้ช่วยได้เยอะเลยแล้วก็เฮ้ยตีนกบ อ๋อเรามีตีนกบแล้วเราไว้สามารถว่ายน้ำได้เร็วขึ้นนะฮะเจ๋งเวอร์ โอ้ยถังออกซิเจน เจ๋งเวอร์ นะฮะปอดคุณเล็กไปหรือเปล่า คุณไม่ได้ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมสินะแบบอ้าวอีนี่ เฮ้ยขอยี่ห้อซันเชคด้วยนะออกซิเจน <laughs> ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็ นี่ไง อะไรนะแว่นส่องทางไกลโอ้โหดีนะเรามีกระจกแล้วเดี๋ยวเราก็ คอยฟาร์มพวกฟาร์มพวกหุ่นยนต์นี่แหละเอาไว้สำหรับทำเหล็กใช่ไหม อุ้ยใช้ไม้ใช้เหล็กตั้ง20เนี่ยเยอะมาก คืออย่างน้อยถ้าเรามีแว่นส่องทางไกลแล้วเนี่ยเราอย่างน้อยเราก็จะสามารถส่องหาพวกแพต่างๆที่มันแบบเอาไว้สลับฟาร์มของได้นะฮะโอ้ยเจ๋ง ชอบมากเฮ้ยปลื้มอ่ะ เฮ้ยรอบนี้ปลื้มมาก ดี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 ต่อแล้วมะเขือเทศฮัลโหล เก็บ อย่างเงี้ยเราก็จะสามารถปลูกพืชผักของเราได้เรื่อยๆเลยนะเอ้ย เราสร้างอันนี้ได้หรือยังวะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีอันหนึ่งที่อาจจะจำเป็นต้องใช้นะฮะนั่นก็คืออันนี้ seed press นะฮะก็คือเอา product ของเราเนี่ยใส่เข้าไปเพื่อเอาเมล็ดคืนมา มากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำวนซ้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมะเขือเทศเราเก็บได้เท่าไหร่ เก็บได้ลูกเดียวเอง <laughs> เหมือนกันไอ้พวกเครื่องยนต์อะไรพวกเนี้ย น่าจะหลังๆแล้วอะน่าจะยังไม่จำเป็นเพราะว่าเดี๋ยวเรายังไงก็ต้องไป craft กับ craft bot ที่อยู่บนเกาะของเราอยู่ดีนะฮะ คืออย่างน้อยหุ่นมันก็จะมีเกิดขึ้นมาเรื่อยๆบอกกับว่าเรามีขวานที่ทรงพลังมากอย่างน้อยภารกิจเราก็ยังคง ดำเนินต่อไปอันนี้อีก3นาที นะฮะอย่างน้อยเราก็สามารถปลูกพืชบนแพของเราได้อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะก็ใช้ได้อยู่ถึงแม้ว่าการปลูกครั้งหนึ่งมันจะใช้เวลา20นาทีนะฮะคือบอกได้เลยว่าฟาร์มหนักมากฟาร์มนานมากนะฮะแล้วก็แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราสมมติว่าถ้าเราปลูกพืชบนนี้ ปลูกพืชบนนี้แล้วหุ่นมันจะยัง ไล่ตามเราแบบมากน้อยแค่ไหนเนาะแต่อย่างน้อยอยู่ที่เนี่ยก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว เอาไว้แพเนี่ยยังไงก็เป็นตัวสำหรับเดินทางหลักอยู่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวอย่างน้อยที่นี่ก็จะน่าจะเป็นฐานหลักของเราแล้วโดยปริยายแต่ก่อนเราจะจบคลิปก็เราจะเมมไว้ อูชิต เวียดซิกแนลอ่ะ Urgent ด้วยนะโอ้อยู่นู่นวิไกลอยู่ไกลอยู่ นะฮะก่อนเราจะไปถึงตรงนู้นเราก็ต้องเตรียมตัวทุกอย่างให้พร้อมนะฮะก่อนที่เราจะออกเดินทางต่อไปนะฮะโอเคยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ แวะเข้ามาดูในวันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าซีรีส์ Raft Mechanic เนี่ยก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนซีรีส์นี้นะฮะก็หวังว่าจะ ค่อยดูกันต่อเป็นทีละตอนต่อไปทุกสัปดาห์นะฮะโอเคก็ แต่วันนี้จอ padzang ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ